สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูป๊อปนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องคำบุพบทนะคะ เราก็จะเริ่มเรียนแล้วก็เริ่มทำในแบบฝึกหัดภาษาไทยแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ ชื่อว่าบุพบทนำหน้าคำสื่อสัมพันธ์นั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมารู้ว่าคำบุพบทคืออะไรเนี่ยครูป๊อปก็มีปริศนาทายภาพมาให้เด็กๆลองทายนะคะ ภาพแรกเลยก็คือ เด็กๆเห็นอะไรในภาพนี้นะคะ ก็ลองแต่งประโยค1ประโยคมาให้ครูป๊อปนะคะ ค่ะ ภาพนี้นะคะก็คือเด็กนอนในเปลนั่นเอง ต่อมามาดูภาพที่2ค่ะ เราจะเห็นใช่ไหมคะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยกำลังให้ของขวัญเด็กคนนี้นะคะ เราจะแต่งประโยคว่าอะไรดีนะ ค่ะ ประโยคนี้ก็คือพ่อให้ของขวัญลูกนั่นเองนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคำว่าในกับคำว่าให้นะคะสองคำนี้เนี่ยเป็นคำบุพบทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมสองคำนี้ถึงเป็นคำบุพบท แล้วคำบุพบทคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ คำบุพบทนะคะก็คือคำที่ปรากฏหน้าคำนามหรือคำสรรพนามนะคะ เพื่อบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำนั้นกับคำอื่นในประโยคเดียวกันนั่นเอง ซึ่งคำบุพบทนะคะก็จะแบ่งหน้าที่ไปทั้งหมด7อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 จะบอกตำแหน่งนะคะ บอกที่ตั้งสถานที่ก็จะมีตัวอย่างคำเช่น บน ใน ใกล้ ไกลนั่นเองก็คือบอกตำแหน่งนะคะ 2 เลยก็คือบอกความเป็นเจ้าของนะคะ3บอกผู้รับผลนะคะ 4 บอกความมุ่งหมาย 5 บอกความเกี่ยวข้อง 6 บอกเวลานะคะ และสุดท้ายบอกสาเหตุนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า แต่ละหน้าที่ของคำบุพบทเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะเป็นคำบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่นะคะ เช่นคำว่าบน ใน ใกล้ ไกล ใต้ นอกนะคะ คำเหล่านี้เนี่ยจะบอกตำแหน่งใช่ไหมคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น กระรอกทำรังอยู่ในพงไม้ เห็นไหมคะคำว่าในเนี่ย จะบอกตำแหน่งนั่นเอง อันที่สองคือฝูงหิ่งห้อยเกาะบนต้นลำพูนะคะ นี่ก็บอกอยู่ว่าหิ่งห้อยเนี่ยเกาะอยู่ข้างบน นะคะ ต่อไปอันที่สองนะคะก็คือคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ ก็ได้แก่คำว่าของ คำว่าแห่ง คำว่าในนั่นเอง ตัวอย่างประโยคนะคะ ก็เช่นขุนช้างขุนแผนเป็นวรรณคดีพื้นบ้านของไทยนี่คำว่าของนะคะ ก็คือ แสดงความเป็นเจ้าของแล้วนะคะ ต่อไปอันที่3เลยคำบุพบทบอกผู้รับผลนะคะ ก็ได้แก่คำว่าแด่คำว่าแก่ ตัวอย่างประโยคนะคะ ก็คือลูกศิษย์มอบพวงมาลัยแด่ครูนะคะ เห็นไหมคำว่าแด่นะ บอกผู้รับผลว่าอ่ะครูเนี่ยได้รับพวงมาลัยแล้วนะ ต่อมานะคะ4เลยก็คือคำบุพบทบอกความหมายนั่นเองนะคะก็ได้แก่คำว่าเพื่อสำหรับนะคะตัวอย่างประโยคเลยก็คือคุณพ่อทำงานเพื่อครอบครัวนะคะนี่บอกความมุ่งหมายแล้วว่าคุณพ่อเนี่ยทำงานเพื่อครอบครัวนะครอบครัวจะได้แบบ มี เงินมีอะไรเพื่อที่จะ นำไปใช้ ประมาณนี้นะคะ อันที่5เลยก็คือคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องนะคะก็ได้แก่คำว่ากับจาต่อด้วยโดยระหว่างนะคะนอกเหนือจากนี้ก็มีนะคะตัวอย่างประโยคเลยก็คือเขาดูแลต้นไม้เหล่านี้ด้วยความรักนะคะอันนี้คือบอกความเกี่ยวข้องเนาะ ต่อมานะคะอันที่6เลยคำบุพบทบอกเวลานะคะก็เช่นเมื่อกระทั่งตั้งแต่จน และตอนนะคะตัวอย่างก็คือฉันมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าเห็นไหมคะอันนี้คือบอกเวลานะ ต่อมานะคะ ข้อที่7เลยก็คือคำบุพบทบอกสาเหตุนะคะก็ได้แก่คำว่าเพราะนะคะตัวอย่างก็คือพวกเรามีกำลังใจเพราะครอบครัวนั่นเองนะคะอันนี้ คำบุพบทเนี่ยเขาก็ได้บอกหน้าที่ต่างๆแล้วเนาะก็มีทั้งหมด7อย่างด้วยกันนะคะ แบบฝึกหัดนะคะครูป๊อปก็ให้นักเรียนเนี่ย ทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะหน้าที่5หน้าที่6แล้วก็หน้าที่7นะคะ3หน้าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่5นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเลือกประโยคไปเขียนให้ตรงกับภาพนะคะแล้วก็สังเกตคำที่ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะเช่นประโยคแรกพลายงามถูกขุนช้างลวงเข้าไปในป่าเด็กๆก็ดูว่ามันควรจะเป็นภาพไหนนะคะแล้วก็เอามาเติมเนาะและที่นี้ตรงนี้เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าเพื่อนๆทราบหรือไม่ว่า คำที่ขีดเส้นใต้ในแต่ละประโยคเนี่ยคือคำชนิดใด เด็กๆลองสังเกตแล้วก็มาตอบตรงนี้ด้วยนะคะว่าเป็นคำชนิดใดนะ ต่อมานะคะ หน้าที่6นะคะข้อที่1เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำบุพบทต่อไปนี้นะคะมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องเนาะเด็กๆก็อ่านประโยคนะคะเช่นอันแรกพ่อแม่และคุณครูเป็นผู้มีพระคุณ ต่อเรานั่นเองนะคะอันนี้ก็ตัวอย่างข้อที่1นะคะต่อมาข้อที่2ใหญ่นะคะให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำบุพบทในประโยคแล้วก็บอกหน้าที่ของคำบุพบทนั้นด้วยนะคะ เช่นเกษตรกรต้องทำงานตั้งแต่เช้าตรู่เขาก็บอกว่าตั้งแต่เนี่ยคือคำบอกเวลานะต่อมาข้อที่1นะคะครูป๊อปจะเฉลย1ข้อ ข้อที่1เขาบอกว่าครอบครัวของฉันจะนัดรวมญาติกันเสมอ นะคะ คำว่าของเนี่ย เขา บอกถึงอะไรคะ บอกถึงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะอันที่สองเด็กๆก็มาดูนะคะว่าคำว่าด้วยเนี่ยเขาบอกถึง อะไรนะคะในคำบุพบทนะก็คือหน้าที่ของคำบุพบทนั่นเองนะคะต่อมาข้อที่3ใหญ่นะคะให้นักเรียนเนี่ยแต่งเรื่องจากภาพต่อไปนี้นะคะโดยให้มีคำบุพบทอยู่ในเรื่องอย่างน้อย5คำนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นคำว่าใน ต่อตามริมสู่ไม่ว่าจะเป็น บอกเวลาหรือบอกความเป็นเจ้าของอะไรก็แล้วแต่นะคะเด็กๆสามารถนำมาแต่งเรื่องในนี้ได้นะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้ให้ครูป๊อปด้วยนะ ต่อมานะคะอันสุดท้ายเลยให้นักเรียนนะคะสรุปความรู้จากเรื่องคำบุพบทนั่นเองนะคะคำบุพบทคืออะไรนะคะคำที่ปรากฏ อะไรนะเด็กๆก็ไปดูอันที่ครูป๊อปบอกนะคะข้างหน้าจะมีความหมายของคำบุพบทด้วยนะคะและหน้าที่ของคำบุพบทเนี่ยมีกี่อย่างมี7อย่างใช่ไหมคะเด็กๆก็เอามาใส่เลยเช่น บอกเวลา บอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่บอกเวลาแล้วก็มีอะไรอีกนะคะทั้ง7ชนิดเด็กๆก็เอามาใส่ได้เลยนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ครูป๊อปตอบมานะคะถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะให้ถ่ายรูปแบบฝึกหัด ให้ถ่ายรูปนะคะส่งให้ครูทางไลน์กลุ่มหรือว่าทางไลน์ส่วนตัวของครูก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูป๊อปก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะเด็กๆก็อยู่บ้านนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ